ไม่เคยเจอดินนานไปหน่อย ร้านลุงชิดครับ ร้านลุงชิด เอ่อ อยู่ที่สิงห์บุรีครับ เรามาตรงนี้ร้านอาหารป่านะครับ ร้านผัดเผ็ดทุกอย่างนะฮะ อร่อยขนมเค้กทองใบ ได้โมจิมาแล้วนะครับ โมจิกับขนมชิฟฟ่อนนะ อร่อยมากที่นี่ถ้าใคร
One, two, three, come on!
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากตัวกรุงเทพมหานครนะครับ จะมุ่งหน้าไปทางเส้นแจ้งวัฒนะกัน เพื่อออกไปทางเส้นพหลโยธินกลับเข้านครสวรรค์กับพิจิตรนะครับ ลองดูบรรยากาศกรุงเทพครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ ขับบนทางด่วนแล้วสบายสบาย นาทีเดียวก็ ร้านลุงชิดครับ ร้านลุงชิด เอ่อ อยู่ที่สิงห์บุรีครับ เรามาตรงนี้ร้านอาหารป่านะครับ ร้านผัดเผ็ดทุกอย่างนะฮะ อร่อยมากนะฮะ ถ้าใครผ่านมาทางเนี้ย ลองมาดูครับ วันนี้ผมแวะมาซื้อเอาไปทานก่อนนะครับ ไม่ได้ทานที่ร้านเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาทางเส้นนี้นะครับ พหลโยธินนะครับ ขาขึ้นนครสวรรค์นะครับ ลองแวะมาดูครับที่สิงห์บุรีครับผม สุดยอด วันนี้ก็เป็นวันที่สองครับ ถึงนครสวรรค์แล้วครับ วันนี้มาบ้านเจ๊ปูนะฮะ นี่เป็นไร่อ้อยฮะ อากาศยามเช้า เย็นๆนะครับ ดีอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปในตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หาอะไรรับประทานไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แวะไปที่ร้านลุงชิด ก็ซื้ออาหารป่ามาทาน แล้วก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไปนครสวรรค์เนี่ย เพราะว่ามันมีแมวไปด้วยนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รีวิวอะไรไหม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปพิจิตรเลยนะครับ ก็ประมาณสี่วันอยู่นครสวรรค์พิจิตรนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับ จังหวัดติดกัน แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆดูไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปนครสวรรค์แล้วครับโอเคครับ ถึงนครสวรรค์แล้ว ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของที่หนึ่งนะครับ ของนครสวรรค์ ก็จะเป็นมังกรที่อุทยานสวรรค์หรือที่เขาเรียกว่าหนองสมบูรณ์นะครับ มันจะเป็นสวนสาธารณะครับ ถ้าช่วงตอนเย็นหรือตอนเช้าเนี่ย เอ่อ จะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะมาก แต่ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยเราก็มาถ่ายรูปนะครับ ดูได้ มังกรขนาดใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของนครสวรรค์เลย มังกรปากน้ำโพนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาดูของฝากนครสวรรค์นะครับ เอาไปทานที่พิจิตรกันดูนะครับ ร้านขนมเค้กที่ชื่อดังในนครสวรรค์นะครับ ร้านขนมเค้กทองใบ ได้โมจิมาแล้วนะครับ โมจิกับขนมชิฟฟ่อนนะอร่อยมากที่นี่ ถ้าใครแวะมาผ่านทางนี้นี่มาซื้อได้เลยนะครับ ดูนี่ครับร้าน เอ ตรงนี้นะครับ ครับ ทริปนครสวรรค์กับพิจิตรนะครับ วันนี้ผมก็มาถึงพิจิตรแล้ว แต่ว่าไม่ได้รีวิวอาหารอะไรให้ดูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอดีติดขัดเรื่องของพิจิตรผมยังไม่ได้ไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำรีวิวที่จังหวัดพิจิตรให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ ไปกันครับ